โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูในคลิปนี้นะครับที่มีนักเรียนถามเข้ามาว่าครูครับหนูเรียนมาตั้งแต่เปิดเทอมมาแต่หนูยังไม่เคยเข้า Classroom เลยครับเข้ายังไงดีนะครับแนะนำนะครับตอนนี้เรามี Gmail ที่โรงเรียนสร้างขึ้นให้แล้วนะครับยังไงก็ถ้าเรายังไม่ได้เข้าก็ไปติดต่อขอคุณครูเข้าโดยวิธีการเข้ามีอยู่ สองสาม วิธีครับวิธีแรกก็คือขอรหัสคุณครูเขาครับรหัสก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของอ่าห้องรหัสห้องเรียนนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นวิชาของครูบอสเงี้ยครูบอสก็จะปักไว้อยู่ในในในกลุ่มไลน์นะครับเช่นอย่างนี้นะครับมันมีรูปแบบประมาณนี้นะครับให้นักเรียนดูนี้รหัสเข้า Google Classroom ก็จะมีอยู่หกตัวนะครับหรือว่าจะกดที่ลิงก์นี้ก็ได้นะครับกดที่ลิงก์นี้ก็เข้าได้เหมือนกันโดยนะครับเราเข้าได้หลายทางมากโดยเราแกะ Copy ตรงนี้นะครับเรา Copy กด Ctrl C ไว้เลือกตรงนี้ Copy นะครับแล้วเราก็มาที่ Google Classroom ทำในมือถือก็เหมือนกันนะครับเข้าในมือถือก็เหมือนกันแต่ในมือถือจะมีปัญหาตรงที่เราล็อกอินหลายๆที่พร้อมๆกันแล้วมันจะมีปัญหาครับอ่ะติ๊กดีๆนะครับว่าเราเป็นนักเรียนนะครับเราเป็นนักเรียนโอเคนะหลังจากนั้นแล้วก็เพิ่มเข้าร่วมขอเข้าร่วมชั้นเรียนนะสร้างชั้นเรียนเนี่ยของครูนะครับอันนี้เข้าร่วมชั้นเรียนเป็นของนักเรียนเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เข้าห้องครับกรอกเข้าไปนะครับกรอกเข้าไปเอ๊ะขาดไปตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอะไรไปตัวหนึ่งเนาะตกอะไรไปตัวหนึ่งอ่า V ครับ V หายไปตัวหนึ่งให้นักเรียนดูระวังดีๆนะฮะ V อ่ะมันมี space bar มาครับ V ขาด V ไปตัวหนึ่งอ่านะครับแล้วเราก็กดเข้าร่วมชั้นเรียนอ่ะเมื่อเข้าร่วมชั้นเรียนปุ๊บก็เข้ามาสู่ในรูปแบบของนี่ฮะการโปรแกรมประยุกต์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็มีเนื้อหาจำนวนมากครับให้นักเรียนติดตามเวลาเรียนนะครับครูจะแนะนำในเรื่องของอ่ะอันนี้จะเป็นเนื้อหาครับสัญลักษณ์เนื้อหาอันนี้เป็นงานนะครับในวิชานี้นะครับของคุณของครูก็จะส่วนใหญ่ก็จะสั่งแต่ต้องบอกไงอ่ะเราจะสั่งแต่รูปแบบของงานอันนี้มีชิ้นเดียวนะครับทั้งทั้งทั้งหมดมีชิ้นเดียวนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็มาดูครับว่าเราไปไล่ดูตั้งแต่แรกเลยครับว่าเนี่ยปฐมนิเทศครูเขาให้อะไรมาไว้บ้างอ้าวก็จะมีคลิปปฐมนิเทศของครูเขาไว้แล้วไล่ดูตั้งแต่ล่างเลยครับเพราะอะไรเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูว่าโปรแกรมอันนี้มีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอ่าอันนี้เป็นงานด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นงานด้วยเวลาแนบงานก็นักเรียนเพิ่มเอกสารเข้ามาในนี้นะครับแนบเป็น Google Drive ก็ดีนะครับเป็นลิงก์ก็ดีเป็นไฟล์ก็ดีส่วนไหนก็จะเป็นไฟล์นะครับเวลาส่งงานก็อัปโหลดเนี่ยผ่านเบราว์เซอร์เข้ามาทำในมือถือก็ได้นะส่วนใหญ่จะรูปแบบไฟล์เป็นไฟล์งานนะครับสมมุติเป็นรูปภาพตัวนี้เวลาเราส่งงานเราก็ส่งนี้นะฮะไม่ยากเลยอ่ะถามว่ามีมีมากกว่าหนึ่งไฟล์ได้ไหมได้นักเรียนก็อัพอัพเพิ่มลงไปอีกครับอัพเพิ่มไปเรื่อยๆในมือถือก็ประมาณนี้ครับแต่เลื่อนลงมาให้สุดนะในมือถืออะนะฮะอันนี้ก็สามารถทำได้อีกครับเสร็จปุ๊บเมื่อทำเสร็จแล้วก็ก็กดส่งครับกดส่งได้เลยนะครับกดส่งโชว์เข้ามายืนยันการส่งนะครับยืนยันการส่งอ่ะเมื่อเสร็จแล้วอยู่ๆครูเขามาประกาศบอกครับว่านักเรียน งานที่ส่งมามันผิดนะครับ ให้เรากดยกเลิกส่งได้เลยนะครับ แล้วก็ทำงานชิ้นใหม่ นะครับ ยกเลิกการส่งนะครับ ยกเลิกการส่งนะนักเรียนก็ปิดไปเนี่ยลบอันนี้ทิ้งไป นะครับ แล้วนักเรียนก็เพิ่มอันใหม่เข้าไป นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ก็สะดวกง่ายครับ ไม่ไม่ยากเลย ส่วนอันไหนงานไหนที่ให้คะแนนแล้วเขาก็จะมีคะแนนขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็ back กลับไปดูครับอ่ะเราถึงอันไหนแล้ว ให้นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์ด้านหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นไอเนี่ยดอกดอกไอถ้าถ้ามันเป็นตัวหนีบด้านข้างซ้ายตรงเนี้ย ก็จะเป็นในเรื่องของเนื้อหาอย่างเดียวนะครับ งานชิ้นของโปรแกรมประยุกต์ก็จะมีทั้งหมดแค่ สอง ชิ้นณตอนนี้นะครับ จะมีแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นก็จะมีนี่ อันนี้เป็นชิ้นงานนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีเนี่ยมีตัวส่งงานด้านซ้ายมือนะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเป็นเนื้อหาทั่วไปนะครับ ก็จะไม่มีอะไรก็คลิกที่คลิปนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาดูได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดดู
ในการทำเนื้อหานะครับผมก็
นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำการใช้ Classroom เบื้องต้นนะครับ อ่ะ อีกนิดนึงก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ อันนี้เราก็มาดูงานของชั้นเรียนตรงนี้นะฮะ งานชั้นเรียนแล้วก็ดูว่าผู้คนมีเพื่อนๆเราเนี่ยอยู่ในนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีเยอะเราสามารถดูได้เนาะ อันนี้คือ user ของก็จะมีครูหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็จะมีนักเรียนอีกหลายคนมากมาย ส่วนใหญ่แนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนไปอย่างนี้ดีกว่า เพราะคุณครูก็จะได้ให้คะแนนง่ายๆ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ตั้งชื่อแบบนี้ คิมารุนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะให้คะแนนใครนะครับ ถึงคุณจะทำข้อสอบมาดี แต่ว่าเราก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คิมารุเนี่ยมันเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น หรือว่ามันเป็นใครนะครับ เพราะงั้นถ้าอย่างเงี้ยเราไปหาในใบรายชื่อได้ครับ อ๋อ สี่ศูนย์สี่ ยี่สิบแปด โยสิตา อันนี้เรารู้ครับว่าเป็นใครนะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนเถอะครับ โอเคนะฮะ